ครับผมวันนี้ก็จบไปอีกคันนะครับสำหรับรถเสี่ยปาล์มนะครับ แผ่นดินทอง โอเค ปิดงานปิดจ็อบ ครับ แบตดี ไดชาร์จดีสักอย่างครับ ยังไงก็เย็นครับ ก็ปัญหานะครับของรถ รุ่นนี้ที่เอ่อ เจ้าของรถ บอกก็คือ หาขาไดไม่ได้นะครับ หาขา หาขาคอมไม่ได้ หาขาคอมไม่ได้ ครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด สอง หก